โอ้โหนี่งานอะไรงานอะไรที่งานวัดเอาอย่างนี้ฮะ
ไม่ใช่งานวัด
อะไรฮะ
เป็นงานของนายห้างนายห้างเพชรจ้า
ก็กูรู้แล้ว กลับบ้านในห้างหรือไง
เขาจัดขึ้นมางานนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะที่เสียเงินหลายๆบาทเนี่ย
ฮะ ใช่
หาเรามาก็850,000แล้ว
เดี๋ยว แล้วทำไมเข้ากูแค่1,500วะ
เหรอ
นี่
เออ
เอาอย่างนี้งานดีไหนๆก็ในห้างอยู่ด้วยเอาแบบเป็นสิริมงคลกับทุกคนเลยฮะ
ฮะ อ่า อ่า
ช่วงนี้ฟังให้ดีนะในห้างฝากบอกมาใครอยากหล่ออยากรวยอยากสวยทำไม่ยาก
ทำไมนะ
แค่นิดเดียวแค่ผมโผล่มาปุ๊บทุกคนโผล่กลับมาทุกคนรวยเลย
รวยเลยเหรอ
รวยเลยพรุ่งนี้คอยดูเงินบัญชีเงินเพิ่มขึ้นพวกเลยเตรียมตัวให้ดีเดี๋ยวขอเสียงกันดังนะเตรียมตัวนะ
โอ้ อ๋อ
โหไปโหกลับ พรุ่งนี้รวยเศรษฐีใหม่ๆเลย
โอ้ คนตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำไมครับ
เสียงดังสู้งานที่แล้วก็ไม่ได้
ไม่ดังเหรอ
ไม่ดัง
มันก็ดังแล้วนะอ่ะงั้นครั้งแรกให้ซ้อมแล้วกันนะไม่ต้องซ้อมแล้วครั้งที่สองเอาจริงขอดังกว่าเดิม ดังกว่าเดิมรวยกว่าเดิมเตรียมตัว
น่ารักอ่ะ
อย่างนี้ ถึงจะรวยจริง
น่ารักอ่ะ รักอ่ะ
แน่นอนนะ ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลาย
ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยเรามาตั้งหลายปีอามีเป็นเมืองใหญ่แสนโคตรหอแสนเป็น
ใช่
ก็น่าสนใจก็ต้องเราจะไปได้วันทุกปี
จ้า
มาถึงเราก็น่าสนใจเฮ้ยสุดตำไทยเราแสนดีฝรั่งบอกเราไปไม่ลืม
เสียงดังได้ไหมคะ
เราก็สิ คนที่ได้ขึ้นดาวสอง เจ้าเลยนะครับคนไทยฝรั่งบอกเราเรื่องไทยบอกเราตายเจ้าเลยนะครับคนไทยเลยชอบคนเอาคนไทยเจ้าเลยเจ้าที่ดีนะคณะคนที่เราจะไม่ตายเจ้าเลยเจ้าเลยเจ้าเลย เดี๋ยวสาวแรงเตรียมตัวไว้ วันนี้เรามีชุดนางรำให้ด้วย
มีแน่นอน
เตรียมตัวนะ เอาฝรั่งมาสิแล้วพาสปอร์ตที่มีมันหายไปไหน
ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวหนูชวนไปหาในห้าง
เออแต่สามบาท10 บาทพาสปอร์ตไปนั่งแล้วกลับมาที่ไหน
จ้า
ในห้างเขาว่าสุดยอด
สุดเหรอ
ในห้าง อยู่ยาวๆไปเลย เดี๋ยวเสียอย่างนี้นะเดี๋ยวกลับไปจะกินยำผมเปิดด้วย
โอ้ ของกินมากมาถึงแล้ว
กับน้ำมนต์ทากินแล้วเต็มตัว สาวแรงสาวแรงจ๋าเต็มตัวไว้นะจ๊ะ ช่วงนี้ มา สาวแรงมีไหม
ต้องบอกเลยว่า
อะไรฮะ
คุณแม่คะ
อะไร
คุณแม่เสื้อเหลืองคะ
ทำไม
คุณแม่ง่วงไหมคะ
มึงก็ไปหาคุณแม่คุณแม่ก็นั่ง
คุณแม่แม่น่ารักแม่น่ารักแม่น่ารักต้องบอกเลยว่าเพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเพลงประจำตัวของหนูเลย
ประคองสติ น่ารักนะ โอ้โหแรงแน่นอน
ไหนขอเสียงผู้หญิงที่ชอบทำตัวแรงๆหน่อยสิคะ
โอ้โห
แล้วค่ะ
แรงมาก โอ้โห เฮ้ย
เพลงต่อไปนี้นะคะ
ฮะ
จะขอมอบให้กับผู้หญิงที่ชอบตัวแรงๆ
ทุกคนเลยฮะ
แต่ว่าฉันจริงใจ
ต้องจริงใจด้วย
ดีกว่าพวกผู้หญิงที่ชอบตัวใสใสแอปเปิลแต่
กูว่ามันฟังแปลกๆอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเอา
อ๋อ
ต้อง
ดูปาก
ดูปากเฮียโอ้โหมึงด่ามันทำไมอ่ะ
รู้บอกว่ามันเตี้ย
มึงไม่อะไรอย่างนี้โอ้โห
ดีกว่าพวกผู้หญิงที่ชอบตัวใสใสแอปเปิลแต่
กูว่าชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละ ไม่ต้องมองหามาหรอกเหมือนเขาด่ามึงแหละนั่น
สตอเบอแหลก็กันหน่อยไม่พักค่ะ
จัดให้สาวแรง
เตรียมตัวไว้นะ
เดี๋ยวแน่นอนเตรียมท่าเอาไว้นะ
แรงแรงที่ใคร
ต้องแรงจริง
ตัวที่ใคร
อารมณ์มาก
โอ้ย ยอดเลย แต่มีรักที่จริงใจก็รักใน ก็ไม่ได้ แต่ใส่ว่าจริงจริงว่ากันเอาแต่ ไอ้ของ ต้องบอกเลยว่ามาที่นี่ทันทีนี่พี่น้องสาวด้านหน้าเมื่อกี้ร้องโคตรใส่อารมณ์อ่ะ
อะไรฮะ ทำไมอ่ะ
หูร้องใส่อารมณ์มากเลยเมื่อกี้เนี่ย
อยากเห็นไหนลองร้องดิ
ทำตัวแรงแต่ว่าที่ใจที่ทำตัวใส่ เฮ้ยพี่
กูว่าเขาด่ามึงนะ
เฮ้ย
อะไร
อยู่ดีๆมาด่าแดนเซอร์ตอแหล
เฮ้ย มันอยู่หน้ามึงเลยนะเนี่ย
ถามจริงๆว่ามีใครอยากจะขึ้นมาเต้นมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
ไม่ต้องหาใครเลยฮะสาวแรงอยู่
โอ้โห
หาขึ้นหมดเลยเหรอ
ขอขึ้นมาเลย
ทั้งหมดเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย สี่คนมาเลยสี่คนเลย
ได้เลยที่รักคะ
มาเลยมาเลย โอ้โหมึงเอาที่ตายำมะม่วง มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โห
โอ้โห
นี่เขาเรียกว่าสาวแรงทั้งนั้นเลยนะคืนนี้
โอ้โหเฮ้ยอันนี้เด็กในห้างหรือเปล่าเนี่ย
ในห้างเอาเมียมาด้วย
อ๋อเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าเด็กในห้าง มาหรือยังโอ้โห
มายังโอ้โห ขอเสียงตบมือให้ด้วยแล้วกันนะฮะโอ้โห โอ้โห มีโอ้โห แม่ โอ้
เดี๋ยว โอ้ย
กูไปเล่นมาหลายที่แล้วดูงานนี้มันดูพุ่งพล่านดู
เดี๋ยวเราจะถามชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ที่ละคน
โนริสาหร่ายค่ะ
ชื่อน่ากินซะเหลือเกิน
โนริสาหร่ายค่ะ
โนริสาหร่ายไปแล้วคนที่สองฮะ
โนริสา ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้นค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
ชื่อน้องกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
แจ้งค่ะ
มึงถามจูออนกูด้วย
เฮ้ยสภาพนี้มึงยังจะเรียนอีกเหรอเนี่ย
เป็นคนน้องเขาน่ารัก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องสกีนค่ะ
น้องสกิน
เดี๋ยวมีอะไรกับตรงนี้ฮะมีอะไรฮะ
ชื่อน้องสกินชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเชอรีมค่ะ
เดี๋ยว เชอรีม
Yes ชอเชอรีม
มึงบ่นที่อะไรอยู่วะเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาไทยภาษาไทยชอบเชอรีมภาษาอังกฤษ
ชอเชอรีม
มันฟังยากทั้งสองอันเลยนะ
โอ้ย
เอามาทำอะไร
มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
เขาบอกว่าเต้นได้เลยสี่คน
ถ้าเป็นได้แน่หรือเปล่า
ขอดนตรีสักนิด
ขอมาที่รักค่ะ
ขอเสียงตบมือให้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอ้โห แต่ละคน หนึ่งคนหนึ่งโพส สุดยอด โอ้โห โอ้โห มีเบรกร้านด้วย สุดยอด มาแล้ว
ฉันก็แบบไม่ได้มีขอตาได้มีผ่าน แค่ว่าเป็นผู้เก่าเธอดูเลย พี่ชายมาแต่ละเกมเป็นตอนนี้เป็นตัว แต่กินแล้วผ่านโอ๊ย ไม่ เวลามาทำทำแล้วอยากทำ แรงพูดหัวแค่ที่ลงน้ำทำไม่ ไม่เห็นตา
ทีเด็ดทั้งนั้นไม่รู้จะดูใคร
ใจโรคไม่ใช่ข้าไม่ใช่พ่อ
ท่อนฮุกแล้ว
บอกทุกคน หัวไม่มีผัวกันได้ รอนะไม่รอนะไม่มีผัว
โอ้โห
ไม่มีผัวก็ได้ เฮ้ยพี่
เดี๋ยวอะไรฮะ
มีอะไรจะบอกพี่สาวอ่ะ
บอกว่า
ไข่พี่เขารอด
เฮ้ยโอ้โหบอกอะไร
อะไรนะคะพี่บอกว่าไม่รอดแต่มาดี
เฮ้ยนี่
จ๋า อะไรนะคะ อะไรนะ มานี่ขอแข่งกับแดนเซอร์พี่จ๋าด้วย
ขอ เพลงไหนเพลงไหนเพลงนี้เหรอ
เฮ้ย
อะไรฮะ
เห็นพี่มาคนเดียวอย่าลืมนะคะพี่เป็นเด็กในห้างอยู่
ทำไม เร็ว ในห้างเขาบอกแล้วเหรอ
กูคิดเอง ได้ขอแดนเซอร์จ้าขึ้นมาหน่อยที่ราคา
ขอแข่งด้วย แดนเซอร์มาแดนเซอร์มา
แดนเซอร์
แดนเซอร์อยู่ไหนเอาขึ้นมาประชันกันสักหน่อย
ขอประชัน
มีทองใช่ไหมโอ้โห
ขอคันหู
กูว่านะไอตัวเนี้ยเรียนไม่ตกน่าจะมีผัวเรียนหน้าไอตัวเนี้ย
ขอแดนเซอร์จ้า
มาเลยโอ้โห ดูชุดซะก่อน
โอ้โหแค่ชุดก็กินขาดแล้วพี่
โอ้โห
ขอคันหูที่รักค่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่เรา โอ้โห โอ้โห
มีเรื่องจะบอกค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
อะไร
จบงานนี้ขอไล่แดนเซอร์ออกได้ไหม
จะไล่ทำไมเล่าโอ้โห
ขอเต้นประชันเป็นคนไปเลยพี่แชมป์
เป็นคน
ขอที่รักประชันกับน้องแอนน้องหนู
น้องแอน
เอานะ แอนมาเต้นประชันกับพี่สาว
อย่าเรียกแอนฮะเรียกเราไม่หันฮะเรียกเหยินนะ เรียกเหยินเข้าวง
เดี๋ยวจ้าค่ะ
เออ
ที่รักเต้น
เออ
จ้าค่ะที่รักเต้นขอเสียงกองเชียร์หน่อยสิคะ
ไม่รู้
กูยังไม่ได้คางเลย
โอ้โห มึงก็เร็วดิ
เอานะ
เอาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูมันกลัวๆมันน่าดูนะเฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวเอียนเอียนเอียน
อะไร
ลักษณะมึงจะคิดจริงนะเนี่ย
ตากล้องอะไม่เท่าไหร่หรอกมือเนี่ยไม่ยอมหันมองตัวเองกลัวเมียดูวิดีโอ
ดูดีๆแข็งหมดแล้ว
นะ คนที่สองออกมาเลยฮะ
ไปเยี่ยวมาใช่ไหมคะเมื่อกี้นะ
เลือกคู่แข่งเลยฮะหันมาเลือกคู่แข่งได้เลย
เลือกคู่แข่งเลยที่รักนะคะอยากได้ไหน
เอาใคร เอาเลย คนไหนนี่เหรอ ไปเลยฮะ
ที่รักเรียกบอกว่ามานี่ดีออก
นี่ออกแล้วเหรอเอาอะไรฮะนี่คือการแบทเทิล
เอานะ
เอาหมดแล้วเหรอ
นี่ เฮ้ย
ไปอะไร
นี่มันจบอย่างนี้เลยเหรอ
หักดิบมากเลยคนที่สามออกมาเลยฮะเลือกคู่แข่งได้เลย
โอ้เลือกคู่แข่งเลยที่รักคะ
คนไหนโอ้โห
โอ้
มาแล้วฮะ
คุณเลือกถูกตัวแล้ว
ขอพบกับกระเทยกองเบลของเรา
เอานะ
โอ้โหช่วงหน้ามาก่อน
ถ้ามึงจะเล่นกันอย่างเงี้ย กูว่ามึงไปเปิดโรงแรมเอากันเลย
คนที่สี่ออกมาเลยฮะ หากไม่เลือกคู่แข่งจะเอาผู้ชายก็ได้นะ ผู้ชายเหรอไปเลยฮะ แม่ โอ้โห
ว่า
แม่วอร์มรอด้วย
เฮ้ยกูถามจริง
ให้กูให้มาเต้นไม่ได้มาต่อยกัน
เอานะเอานะ
โอ้โห ท่าแข็งแรง โอ้โห กูไม่รู้จะดูใครเลย โอ้ ยังไม่หมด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 ยังไม่
เฮ้ย
คนไหน
ลักษณะตัวนี้จะเข้าข้างหลังอย่างเดียว
นี่ เชิญสี่คนข้างหน้าเลยฮะเชิญสี่คนข้างหน้าเลย
สี่คนมาได้ดีนะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงอะไรสักนิดหนึ่ง
เอาฟังเสียง
คนแรกขอคางธรรมดาก่อน
ข้างธรรมดา
เรียงเลยฮะสี่คนเรียงเลยฮะ
ขอข้างธรรมดาก่อน
ธรรมดาก่อนฮะ
คางเป็นไหมคะ คางพอได้ใช่ไหมคะ
ลองดู คนแรกผ่านไปนั่นถือว่ายังธรรมดาคนที่สองก้าวออกมาเลยฮะ
ก้าวออกมาได้แล้วค่ะ
ขอคางแบบญี่ปุ่นฮะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นฮะ
เฮ้ย
คนที่สองฮะ
ที่รัก ข้างแบบญี่ปุ่นได้อยู่นะ
เนี่ย
พี่ตายอง คุณจะบอกมีเกียว
อะไรอ่ะ
เออ เออกูถามจริงหมี่เกี๊ยวไข่อยู่ตรงไหน
คนที่สองไปแล้วคนที่สามก้าวออกมาขอทางแบบฝรั่งฮะ
เออเดี๋ยวก่อนจะคาง
ทำไมฮะ
มึงรูดซิปก่อนได้ไหม
ที่ไหน
เอานี้
ฝรั่งฮะ
ที่นะคะคางแบบฝรั่งแบบยุโรป
ยุโรปเลย
โอเค
สามคนนี้เก่งฮะเดี๋ยวดูตัวท็อปเลย คนที่สี่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนธรรมดาไปแล้วญี่ปุ่นไปแล้วฝรั่งไปแล้วคนสุดท้ายขออินเดียฮะ
อินเดีย
อินเดียฮะ
ได้ไหมคะ
ได้ไหม
เขาบอกให้อ่านไว้เนาะ
โอ้ย มึงนี่ก็เพลินเลยอินเดียบ้านกูช่วยทั้งหมด กูต้องเขมรโอ้โห
สี่ท่าน รับรางวัลที่นายห้างด้วยค่ะ
ในห้างบอกเหรอ
กูคิดเอง
โอ้ ในห้างแทบจะพังเลยวันนี้
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณนะ
ขอเสียงตบมือให้ด้วยฮะสี่ท่านเลย
ขอบคุณนะลูกนะขอบคุณน่ารักค่ะ
โอ้โห
นะวันนี้มาช้าแต่
เล่นซะชุดแดนเซอร์กูงอมหมดแล้ว